สวัสดีครับ พาทัวร์ท้ายทุ่งครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมารับชมปัญหานารก และก่อนนี้ก็จะนำเครื่องตัดหญ้ามา ร่อนหญ้าตัดหญ้า ซึ่งจะมีวิธีการตัดการร่อนอย่างไร เดี๋ยวนี้ผมจะพาไป รับชมครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับร่อนหญ้าครับนี่ครับเครื่องไม้เครื่องมือครับนี่ครับ มือร่อนระดับอาชีพครับ อาจารย์พร นี่ครับมือร่อนนี่ครับกับเครื่อง กับเครื่องร่อนครับ เครื่องร่อน เครื่องตัดหญ้านะครับ เอามา เอามาโมเอามาแปลงเอานี่ครับเป็นไง นี่ครับ มือร่อนมือร่อน นี่ครับมือร่อน
เดี๋ยวถุงเท้าก่อน
นี่ นี่อุปกรณ์ครับ อุปกรณ์จะมีแว่นตานะครับ ถุงเท้าถุงเท้าครับ ครับเครื่อง นี่ครับอันนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าครับ เครื่องตัดหญ้า เอามาแปลง เดี๋ยวดูวิธีการร่อนครับว่า จะมีเทคนิคการร่อนยังไงครับ นี่ครับ อาจารย์พรวิธีการร่อนร่อนยากไหม
เหนื่อยชิบหาย
<laughs> เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูวิธีการร่อน
ไม่ยากอ่ะเหนื่อยชิบหาย
<laughs> มาเดี๋ยวดูวิธีการร่อน
เหนื่อยสุดๆเลยอะ
เดี๋ยวดูกินร่อนครับนี่ครับ เครื่อง เครื่องร่อน ดูใบดูใบครับน่ากลัวโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูการร่อนครับดูไทยประดิษฐ์ครับ ปิดเครื่องก่อน เอาละครับเริ่มนะครับ นี่ครับดูครับ ไปครับ นี่ครับวิธี
ไปหลุดไปหลุด
เริ่มแล้วเริ่มแล้วครับวิธีการร่อนหญ้า
เฮ้ยไอ้มาพี่บอกเร่งน่ากลัวเลย
โอ้เป็นไงครับฟังเสียงครับโอ้โหฟังเสียงครับเป็นไงโอ้โห เอาไป นี่ครับวิธีการร่อนครับ เครื่องก็จะสะพายอยู่บนบ่าแบบนี้นะครับ วิธีการร่อนครับ นี่ครับ โอ้ย สาเหตุของ หญ้ารกก็คือช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนครับตอนฉีดยาฆ่าหญ้า เจอฝนตกครับ ประสิทธิภาพในการ ใช้ยามันก็จะลดลงครับ มันก็จะมีหญ้าหลงครับ การบริหารจัดการก็คือต้อง ตัดหญ้าครับ เป็นแนวทางที่ดีที่สุดครับ สำหรับนาที่หญ้ารกครับ นี่ครับดูการร่อนครับ ดูการร่อนของอาจารย์พรครับ นี่ครับโอ้เสียงใบพัดโหดๆครับ เครื่องก็เป็นเครื่องตัดหญ้านะครับเป็นเครื่องตัดหญ้าอย่างที่บอกครับเอามาดัดแปลง อ่า ดัดแปลง แล้วก็สะพายอยู่บนบ่าครับนี่ครับ มันจะเป็นการตัดแบบนี้มันจะตัดได้สูงครับแต่ถ้า แฝนเหมือนตัดหญ้าปกติมันจะตัดต่ำอย่างนี้จะตัดสูงและทำให้ตัดเรียบครับเนี่ย นี่วิธีการตัดครับ ตัดเก่งมากครับอาจารย์พร และฝีมือการตัดโอ้โหนี่ครับฝีมือการตัด อย่างเนี้ยบครับเรียบปิ๊บเนี่ยครับดูความความเรียบครับนี่เป็นไงครับเรียบ เรียบมากครับฝีมือมากครับอาจารย์พรครับ นี่ครับดูความเรียบครับ ฝีมือมากครับคนนี้ครับการตัด ตัดได้เรียบมากครับ ครับนี่สาเหตุที่ตัดก็คือถ้าไม่ตัดอ่า หญ้ามันจะคุมข้าว ข้าวเราจะไม่ได้แสงแดดครับ ผลผลิตที่ได้ โอกาสได้มันก็จะไม่ค่อยดีครับเพราะว่ามันไม่ได้รับแสงแดด การเจริญเติบโต การออกรวงของข้าวมันก็ ทำให้มีผลกระทบ ก็จะได้ไม่ดีมาก ครับแต่ถ้าตัดแต่ถ้าตัดไปแล้วครับต้นหญ้ามันก็จะเนี่ยใบหญ้าเงี้ยมันก็จะหลุดออกไป มันก็จะเหลือแต่ต้นข้าวครับ การตัดก็ตัดอยู่ประมาณปลายใบข้าวครับ ต้นข้าวจะไม่โดนครับ หญ้ามันก็จะออกไปหมดมันก็จะเตียน ข้าวก็ได้แสงแดดข้าวก็จะได้ดีเหมือนเดิมครับ
Okay.
ติดปัญหาก็คือคือปัญหาการตัดนี่ครับมันจะเหนื่อยหน่อยถ้าถ้านาเตียนมันก็จะไม่ต้องทำอะไรครับ อันเนี้ยอันเนี้ยเหมือนตัดกันฟรีๆครับเนี่ย ถ้านาเตียนก็ไม่ต้องทำอะไรครับ รอใส่ปุ๋ยฉีดยาอย่างเดียวแต่พอมีหญ้ารกมันก็จะเหนื่อย เพิ่มงานนะครับเพิ่มงาน แต่ ข้าวผลผลิต ไม่เพิ่มครับได้เท่าเดิมครับเพิ่มงานครับ ไปครับเดี๋ยวพาไปรับชมพื้นที่ที่ร่อนเสร็จแล้วครับ ครับนี่ครับพื้นที่ที่ร่อนแล้วมันก็จะ เรียบครับดูครับเป็นไงดูฟาร์มเรียบครับ ตรงที่ร่อนไปแล้วมันก็จะเรียบ เรียบแบบสวยมากครับนี่ เดี๋ยววิ่งพาชมครับพื้นที่ตรงที่ร่อนแล้วมันก็จะสวยเรียบสวยมากครับ
Wow.
ร่อนทั้งแปลงครับแปลงนี้ สามสิบกว่าไร่ครับร่อนทั้งแปลงเลยครับ วิ่งพาชมพื้นที่ที่ร่อนแล้วครับ นี่ครับเป็นไงครับ ดูความเรียบครับ
เดี๋ยวไว้มาติดตามตอนเกี่ยวดูครับว่าแปลงนี้จะได้ข้าวดี
ดูความเรียบครับ
มากน้อยแค่ไหนครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามช่องพาทัวร์ท้ายทุ่งกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ